ใครจะเด่นใครจะดังใครจะยังไงก็ตามคือเราไม่สนใจทางด้านโลกไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์รูปไหนก็ตามเราไม่สนใจจริงๆนะเราสนใจแต่เรื่องเดียวเดี๋ยวนี้อาสวะ สิ้นหรือยังอวิชชาถูกโคตรถูกทำลายหรือยังเป็นจิตที่สว่างไสวหรือยัง เดี๋ยวนี้ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเกิดขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นเปรตเป็นผีในใจหลวงปู่คิดอย่างนี้นี่วันนี้ท่านพระอาจารย์เป็นนี่ก็นั่งอยู่นี่นั่นจะได้เห็นจะได้รู้ว่าที่ในโลกโซเชียลที่หลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยดินดาท่านพระอาจารย์พินิจไม่รู้ว่าใครไปตัดต่อนี่แต่ของจริงนั่งอยู่นี่เคารพเราสุดโต่งเราก็เคารพท่านเพราะท่านรักษาเกศาธาตุหลวงปู่ไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 จนถึงปีพ.ศ. 2557 และก็มอบถวายเกศาธาตุเอาคืนไปประดิษฐานไว้ที่วัดป่าห้วยรินทินคนบุญจนถึงปัจจุบันประธานท่านที่ท่านตามหาหลวงปู่ตั้ง3 เดือนนู่นนึกว่าหลวงปู่ตายแล้วเพราะเกศามันไม่ได้เป็นเกศาที่พระท่านที่ลูกเห็นนั่นแหละหลวงปู่ไม่ใช่พระอรหันต์นะลูกเข้าใจยังหลวงปู่ไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ปฏิบัติต้องการเป็นพระอรหันต์คืออยากเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่พระอรหันต์ก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์จากสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ พวกเราให้คะแนนกันไหมล่ะ หลวงปู่นี่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์รูปนี้อาจารย์รูปนั้นเป็นพระอรหันต์แล้วนะอาจารย์รูปนั้นเป็นพระโสดานะอาจารย์รูปเป็นพระสกิทาคาอาจารย์รูปนั้นเป็นพระอนาคานี่เห็นไหมล่ะเห็นตอนนั้นหนึ่งก็นี่ลูกศิษย์คนนี้นะขนาดอุบาสกอุบาสิกานะลูกศิษย์ผมนะว่าอย่างนี้นะนี่เป็นพระอรหันต์เลยนะสิ้นกิเลสแล้วนี่คนนี้ก็เป็นพระอนาคาคนนี้เป็นพระสกิทาคาคนนี้เป็นพระโสดาขนาดฆราวาสญาติโยมนะแล้วก็ฟังอุ้ยเป็นพระพุทธเจ้าเรื่องไหนให้คะแนนกันเข้าใจหรือยังให้คะแนนกันทำไม ตัวที่ให้คะแนนมีอยู่ก็คือศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิถ้าพระรูปไหน ทำศีลให้บริสุทธิ์ศีลไม่ด่างพร้อยใน227ข้อ พร้อมเป็นพันข้อในปุพพสิกขานี่เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิตั้งมั่นในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นไม่เป็นพระอยากเด่นอยากดังแต่เป็นพระอยากดีต้องการเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่มีปัญญาวิสุทธิเป็นปัญญาบริสุทธิ์พุทธผ่องเพื่อทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นเวลาที่ก็ที่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าประมาทจับจ้วงเลินเล่อ เดี๋ยวก็จะไอ้ยังเพราะทุกวันนี้ก็เห็นนี่อ้าวก็ยังไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองให้ฆราวาสญาติโยมอยู่ นั่นก็ต้องเป็นพวกเดรัจฉีนอกที่นอกรอยที่ยังไปขุดดินดาหญ้าอยู่ยังเป็นพระเทศแหล่เทศเสียงอยู่ยังไปกินเหล้าเมาสุราอยู่ยังไปเล่นเบิ้ลปืนบ้องไฟอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่หรือเจ้ายังไงอ่ะพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วนี่ห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปกับเสียงยาว เห็นไหมล่ะไปเทศแหล่เทศเสียงน่ะ ปีนั้นนะฟังให้ดีนะอย่าลืมนะขอให้ลูกศิษย์ลูกหาไอ้เข้าใจด้วยนะทุกคนนี่ที่นั่งอยู่นี่หรือที่ผู้ฟังที่ผู้ชมอยู่ทางบ้านเขาฟังด้วยหลวงปู่นี่เห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสจนขอท่านพญายมมาบวชขอให้พวกเราเข้าใจด้วย นี่เดี๋ยวจะบอกว่านี่เราประมาทจากจ้วงบุคคณะว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้หรือจะบอกว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเหรอนี่พวกผีพวกผีทั้งนั้นบวชมานี่บวชมาหาอยู่หากินเฉยๆมันเป็นอย่างนั้นนรกมีจริงสวรรค์มีจริงบุญบาปมีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง นรกขุมนั้นมีแต่ชาวพุทธเราตก เต็มเลยนะนี่โอ้ไปอุปถากพระจับเงินจับทองพระใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสไปอุปถากพระขับรถเล่นเหมือนฆราวาสไปอุปถากพระเล่นหุ้นเล่นอะไรเหมือนทางฆราวาส ไปอุปถากพระกินเหล้าเมาสุราไปอุปถากพระกินข้าวเมื่อตะวันคล้อยบ่ายไปแล้ว กินไปตลอดเลยทั้งกลางคืนก็กินอีกเห็นไหมล่ะไปอุปถากพระเทศเลเทศเสียงไปอุปถากพระเล่นหุ้นเล่นอะไรพระไปอุปถากพระ พวกที่บอกว่าผิดธรรมผิดวินัยที่พระพุทธเจ้า ตรัสห้าม พวกพระกุฏินดายะพวกนี้ผิดหมดนะ ทำไมเรื่องพูดจริงซ่า ในนรกขุมนั้นเทวดาพูดให้ฟังไงบอกว่านี่เห็นไหมล่ะนรกขุมนี้มีแต่ชาวพุทธทั้งนั้นเห็นไหมล่ะพระ เห็นพระร้องโอดโอยโหยหวนสามเณรร้องโอดโอยโหยหวนอุบาสกอุบาสิการ้องโอดโอยโหยหวนเพราะอุปถากพระทำลายศาสนาเขาก็ไม่ทราบนี่เห็นไหมล่ะต่างคนก็ต่างไม่ทราบแต่กินยาพิษแล้วมันก็ต้องไปด้วยกันเพราะกินแล้วก็ต้องตายทั้งนั้นหรือบอกว่าใครกินยาพิษผมไม่รู้ว่านี่เป็นยาพิษนี่ฉลากเขียนว่าเป็นยาบำรุงร่างกายแต่ข้างในเป็นยาพิษผมก็เลยกินเข้าไปนั่นเขาไม่ได้บอกว่ายาพิษนี่ก็ตายเหมือนกันเพราะข้างในเป็นยาพิษเห็นไหมล่ะพวกไอ้ท่านพญายมก็เลยเล่าให้ฟังว่านี่นรกขุมนี้มองไปที่หลวงปู่มองไปที่สุดขอบจักรวาลคือสุดขอบโลกนี่มองไปข้างหน้าข้างๆข้างหลังก็ตามจะสุดขอบโลกเหมือนกับโลกครอบไปสุดเลยที่แค่ขุมเดียวนะร้องโอดโอยโหยหวนผอมมีแต่กระดูกหนังหุ้มไว้เฉยๆเล็บยาวขนาดนี้ผมเฟื้อยพันตรงคอร้องไม่ได้เป็นอะไร นานไหม หลายแสนปีก็มี หลายล้านปีก็มี เป็นพุทธันดรก็มีเป็นกัปก็มีเป็นกันก็มี แล้วแต่การเจตนาของพระและอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น นี่แหละโอ้ยเรากลัวมากขณะวันที่เราไปเที่ยวนรกนั่นเราจึงขอท่านพญายมมาบวชนี่เห็นไหมล่ะเพราะหลวงปู่ไม่เคยมีอะไรที่ว่าขาดตกบกพร่องที่เป็นฆราวาสนี่วันพระ7 ค่ำ 8 ค่ำที่ 45 ค่ำกราบพ่อกราบแม่ขอขมาลาโทษอยู่ตลอดลูกก็ใจอย่างตั้งแต่เป็นเด็กนู่นจนเป็นหนุ่มตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นหนุ่มจนออกบรรพชาไม่มีคำว่าด่างพร้อยนี่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเราก็ได้อุปถากดีแล้วกราบไหว้บูชาเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแล้วนี่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทางธรรมคือพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็ได้อุปถากปฏิบัติอยู่ในโอวาทอย่างดีและสมบูรณ์บริบูรณ์ ศีล227ข้อหลวงปู่ไม่เคยด่างพร้อย พันข้อในบุพสิกขาหลวงปู่ไม่เคยด่างพร้อยในบางสิ่งบางอย่างก็อนุโลมเล็กๆน้อยๆตามเหตุตามผลเท่านั้นตามพ่อแม่ครูอาจารย์ตามหมวดตามคณะเพื่อยังพระสัทธรรมให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ในบางสิ่งบางอย่างก็อนุโลมเท่านั้นแต่จะให้หลวงปู่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเน็บหูโทรหาคนนั้นคนนี้ไปขุดดินดาหญ้าไปเทศเลเทศเสียงไปจับเงินไปจับทองไปกินเหล้าเมาสุราไปเล่นบ้องฟืนบ้องไฟไปกินข้าวเมื่อตะวันคล้อยบ่ายกลัวว่าจะเป็นจะตายให้หลวงปู่ตายซะ อาถรรพ์ขนาดนั้นก็ถามที่ท่านอาจารย์พินิจคนนั่งอยู่นี่หลวงปู่จะเอาอะไรกับใครไม่มีแม้แต่เล็กๆน้อยๆในความนึกคิดตึกตองในทางเลว นั่นน่ะมีแต่จิตใจที่ตรงดิ่งเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเท่านั้นไม่มีคำว่าจิตใจในทางที่จะออกมาเป็นครูเป็นบาหรืออยากเด่นอยากดังแต่อยากดีอยากเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่เราเห็นเรามีความสุขว่าเราเป็นลูกที่ดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีอะไรที่จะค้านเราไม่ได้ค้านเรานั่นเมื่อเราไม่ได้ค้านเราผู้เป็นพ่อผู้เป็นบิดาก็ไม่ได้ค้านลูกนั่นสาธุการกับลูกอยู่ตลอดคือพระพุทธเจ้ามีไหมล่ะมีพระสักรูปไหมล่ะที่จะคิดเหมือนหลวงปู่นี่หลวงปู่กล้าท้าในสามในโลกธาตุนี่ไม่งั้นหลวงปู่จะเป็นคัดจะบอกว่าจะเอาชีวิตแลกหรือเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยหลวงปู่อยากเห็นพระดีหลวงปู่ไม่อยากเห็นพระดัง ที่เต็มโลกโซเชียลปัจจุบันดังที่ลูกเห็นเข้าใจหรือยังนั่นถ้าจะให้หลวงปู่ชั่วเหมือนหมูหลวงปู่ขอตายซะหลวงปู่ฟังหลวงปู่พูดฟังตรงนะตั้งแต่อยู่ป่าอยู่เขาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541เป็นต้นมา47 48อยู่นี่เห็นไหมล่ะ หลวงปู่เอาชีวิตแลกคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนมาขอความเมตตาเหมือนกับคนนี้มานั่งก็ได้ก็ถามกันที่นั่นเขาถามดูดิถามไอ้โจรที่นั่นถามโจรดูที่ก็ถามเจ้านี่นี่เจ้าออดนั่งอยู่นี่เดี๋ยวนี้เป็นอบตเนี่ยเวลาที่คนมาเยอะๆนี่วันละพันกว่าพันกว่านี่หลวงปู่ประกาศนี่เจ้านี้เอาโทรโข่งมาให้เพราะไม่ได้ยินกันคนมาเยอะนั่นเข้าใจยังหลวงปู่ก็จับโทรโข่งเนี่ย เทวดาในหมื่นโลกธาตุเจ๋งโกจักรวาลรับทราบนะเห็นไหมล่ะเจ้ากรรมนายเวรของพวกนี้ที่มาขอความเมตตากับ ครูบาอาจารย์รูปนี้รับทราบ นี่ผู้หญิงคนนี้นี่เขามีลูกเขามีผัวเขามีกิจการที่จะต้องทำเขาจะห่วงชีวิตเขาผู้ชายคนนี้นี่เขาก็มีกิจการทางโลกที่จะต้องทำมีเมียมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องดูแล เขาต้องการมีชีวิตอยู่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถ้าแลกกันได้ด้วยชีวิต ครูบาอาจารย์รูปนี้ขอเอาชีวิตแลกกับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ได้ไหมถามที่เจ้าออดนั่งอยู่นี่เพราะพระรูปนี้ไม่มีอะไรที่จะยึดจะถือไม่มีอะไรที่จะห่วงจะหวงอะไรแล้วเพราะชีวิตนี้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเห็นไหมล่ะไม่ได้ห่วงหาอะไรอาวรณ์ชีวิตถ้าเรานี่ตายแทนได้ขอให้พวกนี้เขาอยู่อย่างสบายเถิดเห็นไหมล่ะเพราะเราจะตายอยู่ปีพ.ศ. 2549ด้วยอานุภาพที่ชีวิตเลขชีวิตหรือไงไม่ทราบเราจึงมีชีวิตตลอดรอดฝั่งจนถึงปัจจุบันพิจารณาดูที่เราก็ไม่คิดที่อยากจะอยู่หรอกแต่มันก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงกับพิจารณาดูเอาที่เดี๋ยวจะบอกว่าเรามุทะลุดุดันด่าบูด่าพวกนี่คือการเทศพระป่านะเราได้ยินแต่การเทศที่นุ่มนวลในทางโลกนี่เอาความจริงวัดกันเลยเอาซัดกันแบบที่เอาสดๆร้อนๆซัดกันนี่นี่ตาต่อตาฟันต่อฟันก็เต็มนี่ลูกศิษย์ลูกหาในปีนั้นปีพ.ศ. 2547 48 เห็นหลวงปู่ทั้งนั้น20 กว่าปีให้หลังก็ยังไม่ตายนี่ผู้ตายไปก็ธรรมดาธรรมชาติหลวงปู่จะตายอยู่แต่ว่านี่ถ้าจะพูดให้ฟังตรงนะว่ากลับมานี่ลูกศิษย์เรานี่ฟันร่วงไปหมดก็มีแต่ว่าครูบาอาจารย์ฟันยังปกติผมงอกก็นับเส้นได้อยู่แต่พวกนี้งอกจนได้ยอมสีใหม่ ไม่รู้ว่าใครเป็นลูกศิษย์ใครเป็นอาจารย์ก็ใช่ยังหลวงปู่นี่63มาอยู่ตรงนั้นก็40 กว่าปีนะ มาอยู่ที่บ้านใหม่ไร่เจริญภูนมหรือไม่สะดือดงนี่ก็44 ปีประมาณนี้นะ ปีนี้ก็63 ปีแล้วนี่เห็นไหมล่ะโอ้นี่ ถ้าจะพูดถึงกลับมาสถานที่เดิมเหมือนกับอายุเท่านั้นเลยนะมีสุขภาพปกติแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าไม่เหมือนเก่าก็คือความเมตตานี่ความเมตตาจะครอบไปความเมตตาจะปรับสภาพแบบอื่นสมัยนั้นเป็นความเมตตาสละตายแต่เดี๋ยวนี้เป็นความเมตตาตามธรรมตามวินัยไม่ใช่ความหลงแปลกนะตอนนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนี่ชีวิตเราชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ไม่มีคุณค่าใดๆไม่มีค่าไม่มีราคาใดๆหมายถึงหลวงปู่นะในสมัยที่อยู่หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวเพราะหลวงปู่อยากจากตายนี่เพราะหลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนี่หลวงปู่ไม่คิดที่จะมากลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกใช่ไหมล่ะหลวงปู่อยากตาย ที่อยู่ป่าอยู่เขาก็หลวงปู่อยากตาย พูดให้ฟังตรงๆนะนั่นเมื่อคนมาขอความเมตตาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยหลวงปู่จึงเอาชีวิตแลกคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเอ้าแลกมากี่ปีแล้วตามป่าตามเขามาแม้ที่อยู่โน่นอำเภอนากลางเหมือนกันก็เอาชีวิตแลกมาแม้อยู่ที่วัดป่านั่นไอ้วัดป่าวิเศษชัยรามปีพ.ศ. 2545เราก็เอาชีวิตแลกมาเห็นไหมล่ะแลกมาตลอดเมื่อใครเจ็บก็ได้ป่วยเราชีวิตแลกเอ้าถ้าพวกเจ้ากรรมนายเวรพวกปีศาจร้ายกำลังสิงคนอยู่นี่มาเอาชีวิตพระรูปนี้แทนเถอะมันก็มีเนื้อมีหนังเหมือนกันกินก็อร่อยอร่อยเหมือนกันนั่นแหละเราเลยว่าอย่างนั้นอย่าไปกินเขาเลยสงสารเขาเขามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีผัวมีเมียมีกิจการต้องดูแลเห็นไหมล่ะถามที่ลูกทุกคนลูกศิษย์ที่เห็นหลวงปู่ในสมัยนั้นหลวงปู่อาจหาขนาดไหนคนวันละพันหลวงปู่ดูแลปกติไม่มีคำว่าเมื่อย ขนาดนั้นนั่นถามผู้ประตาใกล้ชิดที่นี่เจ้าออดนี่ดูแลไม่เคยห่างเราอยู่ใกล้ชิดตลอดติดเราตลอดบาทนี่ก็อาศัยเจ้าออดดูแลตลอดระดับไหนอ้าวจนถึงอายุหลวงปู่63กลับมาความเคารพเทิดทูนยังเสมอต้นเสมอปลาย แห่งบ้านใหม่ได้เจริญ นอกจากเด็กที่เกิดใหม่เท่านั้นนั่นแหละช่วงนั้นบางทีเขาก็ยังไม่ได้แต่งงาน เป็นสาวอยู่ก็มีใช่ไหมล่ะพอเราหนีไปแล้วไปแต่งงานได้ลูกได้เต้าคลอดออกมาแต่แม่เขารู้จักเราลูกเราก็ไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งคลอดไม่กี่ปีเดี๋ยวเขาใจยังนี่วันนี้อยู่ที่สถานที่มหามงคลวัดเขาน้อยที่ตำบลแม่กาสีอำเภอแม่เปิ่นจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นที่พำนักหรือเป็นวัดของท่านพระอาจารย์พินิจที่เห็นในโลกโซเชียลว่าหลวงปู่น้อยด่าท่านพระอาจารย์พินิจไม่รู้ว่าใครตัดต่อลูกหลานนะถ้าตัดต่อนี่ก็ขอให้ลูกหลานเข้าใจได้ว่าไม่ใช่เหมือนที่ลูกคิดนะ ก็สาธุการตัดต่อนั้นก็คิดเป็นกุศลนั่นแหละก็คิดว่าจะให้คนได้เห็นได้รู้ได้เอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติแต่มันก็ผิดดังที่เห็นกันเพราะท่านพระอาจารย์พินิจนั้นเก็บเกศาธาตุหลวงปู่ไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 เมื่อหลวงปู่หนีจากบ้านใหม่ได้เจริญได้6 เดือน เกศาธาตุจึงมาอยู่กับท่านพระอาจารย์พินิจนั่นพระอาจารย์พินิจเก็บรักษาไว้อย่างดีแล้วก็คอย วันที่หลวงปู่จะมาถ้ายังไม่ตายนี่ท่านพูดให้ฟังนะท่านก็จุดธูปจุดเทียนสวดมนต์ไหว้พระธรรมดานี่แหละแต่ท่านก็กล่าวถึงท่านอาจารย์น้อยถ้าท่านยังไม่ตายขอให้รับทราบด้วยนะว่านี่ผมเก็บเกศาธาตุท่านไว้เนี่ย ถ้ามีบุญก็คงจะได้กราบได้ไหว้เป็นครั้งสุดท้ายต่อไปว่างี้นะผลสุดท้ายกลับไปกลับมาปีพ.ศ. 2547หลวงปู่กลับมาที่ดีใจโอ้ยในน้ำตาซึมเลยนะเราเห็นวิ่งเข้ามานี่อยากจะพูดอยากจะจานี่ผมมีอะไรที่จะมาฝากครูบาอาจารย์นี่ผมเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548ก็ที่เห็นไหมเห็นไหมว่าเขาใจยังนี่แหละแล้วจะบอกว่าเราดูด่าว่ากล่าวหมู่คณะแล้วจะดูด่าว่ากล่าวทำไมในสมัยก่อนใช่ ช่วงนั้นท่านเดินทางผิด หมายถึงปีพ.ศ. 2547 48หลวงปู่อยู่นั่นปี 48ท่านไปกราบแล้วก็ชี้เลยท่านเดินทางผิดแล้วพินิจกลับใหม่นี่มันไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นมันเป็นเพียงโลกียฌาน ตัดสินปัญหาทิ้งตัวนี้และเข้าสู่จุดนี้นั่นนี่คือรูปนี่คือนามตัดสินปัญหาไปตามนี้ให้ถึงจุดที่เป็นสัพเพธัมมาอนัตตาให้ได้ อย่าให้มีทั้งรูปและนาม นั่นรู้เข้าใจอย่างรูปก็เป็นสมมุตินามก็เป็นสมมุติท่านทิ้งได้ไหมถ้าท่านทิ้งไม่ได้ก็แสดงว่าท่านไม่ถึงจุดนั้น เมื่อร่างกายอยู่ท่านก็อยู่ตามเป็นปกตินั่นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ภายในใจของท่านต้องทิ้งทั้งรูปทั้งนาม อย่าคิดว่านามนั้นเลคือมรรคคือผลมันผิดแล้วเพราะนี่คือการสมมุติที่บัญญัติไว้ 2,500 กว่าปีหรือว่าพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมนนใช่ไหมล่ะพูดถึงว่าในคำสอน 84,000 กันเป็นเพียงสมมุติทิ้งสมมุติให้ได้ถ้าใครทิ้งสมมุติได้ผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดเพราะมรรคผลพระนิพพานไม่มีสมมุติไม่มีคำว่าวิมุตติวิมุตติก็เป็นเพียงสมมุติรู้เข้าใจยังว่ารูปก็เป็นเพียงสมมุตินะนามก็เป็นเพียงสมมุติไม่มีทั้งรูปทั้งนามดับไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเรียกตามหลักคำสอนของพระเจ้าว่าสัพเพธัมมาอนัตตานั่นท่านพระอาจารย์จึงหมอบในวันนั้นเข้าใจหรือยังเดี๋ยวนี้ท่านถึงไหนก็ถึงที่ท่านปฏิบัติเอานั่นแหละของใครของมันจะไปให้คะแนนกันไม่ได้นะไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้าที่จะให้คะแนนลูกศิษย์ลูกหาแล้ววิสัยของสาวกภูมินะขอให้รู้แล้วเข้าใจด้วยถ้าใครเดินตามศีลสมาธิปัญญาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิแล้วก็พึงแน่ใจตายใจ นะว่าเดินทางถูกพึงไปกราบไปไหว้ท่านพระอาจารย์รูปนั้นเถิดก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเป็นผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันทั้งพระเถรเณรจีอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกับอุปัฏฐากปกป้องพระตถาคตเจ้าได้บุญมากได้อานิสงส์มากแม้นกึ่งพุทธกาล 2,568 ปีแล้วก็ตามยังคงสิ้นคงวาด้วยหลักคำสอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นอยู่เสมอเพราะตามหลักคำสอนนั้นมีบอกอย่างชัดเจนว่าถ้ามีผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์